ในโรงงานที่พูดนี่ อ๋อข้างโรงงานนี่ตั้งตรงทองอุไรนี่นะ โอ้โหมะยม เออมะยมจ้า สดสด ข้างโรงงานเนี่ยโรงกล่องเนี่ย
เช้าแค่นี้
โอ้ยดีมาไม่ทันนะเนี่ย ยังเหลืออีกเยอะเหรอ
มันอยู่ข้างบนนอกจากว่ามัน
อีก3 วันเก็บได้ไหมอีก2 วันมาทำผม น้องเขาเก็บไว้รอ อร่อย มะยมจ้ะมะยมสดๆจากต้นเลย เด็ด ฝีมือหนูอ้อยหนูอ้อย มองไม่เห็นมะยม ป๊าดพี่น้องมันตัวโว้ยตัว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  ทำน้ำปลาหวานไว้พอดี
เช้าเขาบอกว่าเราอ้อยใหญ่เลยรถมันวิ่งผ่านมา
อีก3 วันกำลังงามอ่ะอ้อย
เขาบอกขอมั่งขอมั่ง